สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ เป็นของลูกค้าทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะของ Nissan Big M นะครับ ทางร้านเราเลือกเป็นเพลา Nissan Big M นะครับ ตัวนี้เลือกลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวตองนะครับ ด้านในเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็มีกระบะปลูกมันด้วยนะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้าทางมุกดาหารนะครับ อันนี้ทางผ่านนะครับ ตัวนี้เป็นกระทะขอบ สิบห้า ยางเปอร์เซ็นต์นะครับ กระทะใหม่ป้ายแดงนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ เอกลักษณ์บันไดสองข้างนะครับ มีกล่องเครื่องมือขาตั้งปรับเกลียวไปให้นะครับ แล้วก็มีหมวกวางของนะครับ ส่วนนี้จะเป็นเพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของ Ford นะครับ ตาไก่ใหญ่นะครับ ร้านเราก็แล้วแต่ลูกค้าเลือกสีนะครับ เลือกเอ่อขนาดนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นขนาดความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่สองเมตรห้าสิบนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เป็นรุ่นดัมมือเพลากระบะนะครับ องศาดัมก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ผมไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่ครับ พามาดูรอบคันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ค้ำดำนะครับ เวลายกดำเราก็เอาไม้ค้ำไว้นะครับ ลูกค้าอยู่อำเภอ เอ่อ สุวรรณภูมินะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ทางไหนก็ขอให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจให้หน่อยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทรผมทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ องศาดำก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้สั้นแค่สองเมตรห้าสิบเซนนะครับ ใส่ได้ สองตันห้าถึงสามตันอยู่นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ